สวัสดีนักลงทุนสายเลือดคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ยามสายๆนะครับ CRYPTUENG นะครับจะมาทำเทรดนะครับ Daily Trade Setup นะครับ ก็คือตอนนี้ครับ อย่างที่ต้องกล่าวก่อนนะครับว่า สำหรับผมเนี่ย BTC หรือว่าฝั่งคริปโตเนี่ยผมจะต้องลงทุนเป็นสาย spot นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ได้เรียนมาแล้วผมก็อยากจะ ลองนำวิชาสาย spot นะครับ เอามาขยี้ ลอง set up trader ในแบบของตัวเองดูซินะครับ ว่าตอนนี้ มันจะทำได้ไหมเนี่ยผมก็ลองกำลังทดสอบนะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับว่า ผมพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมก็มาดูของวันนี้นะครับผมวันที่ 20 พฤษภาคม 2022 นะครับ ก็อันดับแรกเราต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูอะไรนะครับ ก็ ตอนนี้ผมจะดู ดอลลาร์เป็นหลักก่อนนะครับ ซึ่ง เรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ทำ divergence นะครับ มันก็ต้องย่อลงมานะครับ ใน day เลยนะเพื่อนๆ ถ้าใน day เนี่ยผมว่าย่อเยอะอยู่นะครับผม ซึ่งถ้ามองความเป็นไปได้นะครับผม ถ้าเจอ divergence ใน day เนี่ยมีสิทธิ์ลงมาใช้ ข้างล่างให้เป็น C ตรงนี้ 101 ถึง 99 กว่าๆเนี่ยผมก็ยังมองว่าสวยนะครับ จะทำให้ BTC ดีด ขึ้นไปได้นะครับผม หรือว่าทองคำหรือว่าหุ้นอะไรก็ตามนะครับ มันต้องได้พักหายใจหายคอกันบ้างนะครับ จะไม่มีอะไรที่แบบขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ที่มันขึ้นมาเยอะเนี่ย ผมก็มองว่าตอนเนี้ย นักลงทุนส่วนใหญ่เขาถือดอลลาร์กันเยอะนะครับผม แต่เกิด divergence แล้วมันก็ต้องร่วงนะครับผมถ้าทางเทคนิคแล้วเนาะเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย มองแล้วมันกำลังทำ A นะครับ ชนะตรงนี้ได้เป็น A นะครับ ตรงนี้เป็น B แล้วก็ C นะครับ แล้วมาดู trade setup ย่อไปถึง 1 ชั่วโมงพอละ ผมจะไม่ย่อเยอะกว่านี้นะครับ มันกำลังอยู่ช่วงฝึกนะครับ ถ้าผมเยอะย่อยเยอะไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ผมย่อยยับได้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักษา ตรงนี้ไว้ก่อนทำให้มันชินก่อนนะครับสำหรับ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมก็มองว่าตรงเนี้ย A B C นะครับชุดที่ 1 มาแล้วนะครับสำหรับดอลลาร์นะครับผมมองว่าตรงเนี้ยหากชนะขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆ ก็มีสิทธิ์นะครับ ที่มันจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้นั้นมองตรงนี้ก่อนนะครับว่า แรงขึ้นเยอะไหมนะครับ การที่จะการันตีนะครับว่า C ชุดที่1เนี่ยรุนแรงนะครับ มันต้องขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะครับ ก็คือ ขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะครับผม ซึ่ง ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับสำหรับ ดอลลาร์นะครับ หากนะครับที่ผมวิเคราะห์ที่ผมเล็งๆไว้เนี่ยอาจจะมาใช้แค่โซนนี้นะครับ อาจจะนะเพื่อน เพราะว่าตอนนี้ ก็ต้องดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ เป็น C ชุดที่1นะครับ ถ้ามันขึ้นถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ว่า C ชุดที่2นะครับ จะลงมาถึงข้างล่าง อันนี้เป็น แค่วิเคราะห์เฉยๆ bias นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ คุณจะต้องมาดูนะครับว่า ตรงเนี้ยมันขึ้นไปเยอะไหมนะครับ ถ้าไม่เยอะเนี่ย มันก็โอเคนะครับผม นะครับ ถ้าขึ้นไม่เยอะก็ร่วง มาใช้โซนด้านล่างเป็น C ชุดที่2เพื่อทำขึ้นไป นะครับ ขึ้นไปไหนก็ถ้ามองภาพใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแค่ A นะครับ ขึ้นมา B ตรงนี้นะครับ B นี่ก็กะเอาเฉยๆนะครับ ตอนนี้ A ยังไม่จบเนาะ ถ้า A เนี่ยมันร่วงลงมาเกินตรงนี้ได้เนี่ย ผมว่าสวยเลยนะครับ B เนี่ยไม่ขึ้นสูงละ มีสิทธิ์จะร่วงลงมานะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเอาอย่างนี้ก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับ ดอลลาร์นะครับผม ตอนนี้ bias เป็นอย่างนี้ ซึ่งว่า ถ้าจะเป็นรูปนี้ได้เนี่ย มันจะต้องมีทองแล้วก็บิตคอยน์มันต้องร่วงนะครับ หรือว่าค่าเงินยูโรนะครับ ผมจะวิเคราะห์หลักๆตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่ออะไร เพราะว่ามันสอดคล้องกับดอลลาร์โดยตรงเนาะ หุ้นยูโรหุ้นอะไรเนี่ยมันก็นะครับ ถ้าเขาขายมันก็ต้องเข้าดอลลาร์นะครับผม ซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับ มองเป็นแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจจะมีขึ้นสักพักก่อนนะครับ เพื่อทำกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมาเป็น C ชุดที่2นะครับ จบสำหรับดอลลาร์นะครับ มองภาพไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ แวะมาดูยูโรนะครับ เมื่อดอลลาร์มันขึ้น สักพัก งั้นแสดงว่ายูโรก็จะต้องร่วงสักพัก trade setup ผมตอนนี้ผมทำไว้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ยังมองเป็นขาขึ้นนะครับ โซนสีม่วงๆเป็นโซน QM นะครับ ที่อาจจะมีการลงมาใช้ได้ในการ run trend ขึ้นไปต่อนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไว้ประมาณ5ออเดอร์นะครับสำหรับ ยูโรนะครับ ผมจะตั้งไว้ อันนี้ผมจะลองทำ demo ของผมนะครับ ผมไม่ใช่เงินจริงนะเพื่อนนะ อย่ามาตามผม อย่าเอาเงินจริงมาตามนะ แต่ถ้าให้แนะนำจะตามผมเนี่ย ถ้าเราจะ backtest ด้วยกันอ่ะได้นะครับ ผมใช้ demo ใช้เงินปลอมนะครับ หรือว่า แทงลมๆไปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแนวศึกษาสไตล์ผมนะครับ ซึ่งผมก็อยากสำเร็จเนาะ คือเราอาจจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ต้องหยุดแค่ spot ก็ได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่านะครับว่าสาย spot เนี่ยมันใช้เวลานานนะครับ การจะเป็นเทรดเดอร์ ที่ดีนะครับ เราอาจจะ ไม่จะความจริงไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันนะครับเพื่อนๆถ้าเป็น day trade นะครับ คือวันนี้มีโซนมีอะไรสวยน่าเข้าเราก็ต้องเข้านะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาก็ตัดไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับสำหรับผมเนี่ย ถ้า trade setup ผมทำได้ win rate ประมาณ 70-80% ละผมอาจจะเริ่มลงเงินนะครับผมซึ่งอย่างน้อยเนี่ย ที่ผมทำออกมาเนี่ยอาจจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็น trade setup ในแนวของผมนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ต้องใช้เวลา test ระบบไปอีกนะครับ ความจริงมันจะมีอีกแบบนะครับซึ่งใครจะทำ backtest อ่ะก็ต้องย้อนไป ย้อนกราฟลงไปทำ backtest หลายๆไม้ได้นะครับอันนี้แล้วแต่แบบแล้วแต่คนแต่ผมจะเลือกอิงงานจริงเลยนะครับเพราะว่า มันไม่รู้อนาคตดีนะผมว่ามันสุดดีนะครับอาจจะบ้าเล็กน้อยนะครับผมก็ไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับอันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ มาลุยกันต่อครับผมตรงนี้มีโซน QM แล้วผมดึงลากลงมาตรงนี้เป็น SL นะครับครับเพื่อนๆสีแดงเนี่ยหมายถึงความอันตรายก็ให้เป็น SL order เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ TP เป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้ถ้าใครอยู่กับผมเนี่ยต่อไปผมจะใช้หลักเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำลงมานะครับ ABC ลงมานะครับเพื่ออะไรเพื่อตรงนี้อาจจะเป็น C ชุดที่1แล้วนะครับผม แต่ถ้ามัน ไม่ทะลุตรงนี้มีสิทธิ์ที่ C ชุดที่2จะทะลุไปเป็นอะไรนะครับ ก็ไปเป็น A หัวแรกนะครับเนี่ยครับมันจะกลับตัวจาก ดอลลาร์หมดเลยนะครับผมซึ่งผมก็มองว่า มันสอดคล้องกันดีนะครับสำหรับดอลลาร์แล้วก็ อะไรก็ได้ที่มันอิงกับดอลลาร์นะครับกราฟมันก็จะ มันแค่กลับกันแต่ที่ทางมันคล้ายๆกันนะครับผมซึ่ง ถ้าสมมุติว่าดอลลาร์นะครับหยุดอยู่แค่โซนประมาณนี้มันก็จะทำให้ยูโรหยุดประมาณแถวนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยว่าตรงนี้ผมจะลอง test ตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมจะลองออเดอร์ตรงนี้นะครับเป็น demo นะครับ 1.05173 นะครับแล้วก็ TP อยู่ที่ 1.05965 นะครับแล้วก็ SL ตั้งไว้ที่ 1.04601 นะครับซึ่งตรงนี้ อัตราที่เราจะเสี่ยงเนี่ยมันยอมรับได้ไหมซึ่ง ถ้า SL ไปนะครับใต้สวิงตรงนี้นะครับมันจะลบแค่572 จุดนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรา TP นะครับ ออกก่อนนะครับไม่ถึงสวิงด้วยซ้ำนะครับออกก่อนสวิงนะครับได้ประมาณ787 จุดซึ่งคุ้มไหมก็คุ้มนะครับผมยังไงก็1ต่อ1เนี่ยยังยอมรับได้นะครับยิ่งแบบเนี้ย TP เยอะกว่า SL แบบเนี้ยสวยนะครับสำหรับผมนะครับซึ่ง ตอนนี้อยู่แค่ time frame 1 ชั่วโมงอยู่แต่ถ้าเราเจาะลึกไปสัก15 นาที นะครับหรือ1นาทีเนี่ยมันจะทำให้ SL เราสั้นไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันเสี่ยงที่เราจะนับขึ้นอะไรผิดด้วยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่โปรนะครับผมจะลองตรงนี้ก่อนให้โปรก่อนแล้วค่อยขยับเข้าไปนะครับผมก็จบสรุปเป็นแบบนี้ครับ ยูโรมองขึ้นนะครับผมก็แต่ว่าเราไม่ซื้อตามนะครับเพื่อนๆยังไงอย่างน้อยเราต้องรอจุดสนใจก่อนตรงนี้มี trend line ด้วยนะครับผมตรงนี้จุดสนใจแล้วก็รอ buy ขึ้นไปแบบนี้นะครับสำหรับยูโรต่อไปมาดูทองคำครับผมทองคำเป็นยังไงนะครับตรงนี้ผมก็มองขึ้นอยู่นะครับโซนตรงนี้เป็นโซนอะไร น่าจะเป็น demand ของ 4 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ หรือ 1 วันเลยนะครับ ตรงนี้เป็น demand ของ 1 วันนะครับ มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ที่จะไม่ทะลุตรงนี้นะครับ มาดู 4 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ชนะสวิงตรงนี้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ confirm นะครับ มีสิทธิ์ แต่ถ้า confirm จริงๆ มันต้องชนะตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเราขยับย่อยเข้าไปดูนะครับ เราก็สามารถเทรดได้ไหม ก็เทรดได้นะครับ มองว่าตรงนี้ A B C นะครับ C ตรงเนี้ยอาจจะเป็น C ชุดที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ มองเหมือนเดิมเกี่ยวกับดอลลาร์เหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับ C ชุดที่ 1 เนี่ย ต้องดูโซนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าทะลุไหม ถ้าไม่ทะลุเนี่ย C ชุดที่ 2 เนี่ย มีสิทธิ์พุ่งขึ้นไปเกินสวิงนี้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถ้ามองแบบเนี้ยผมตั้งแบบ safe play safe นะเพื่อนๆผมจะออกก่อนตรงนี้เป็น demand เอ้ยเป็น supply นะครับ เป็นพลังแรงขายของน่าจะของ 4 ชั่วโมงแหละครับก็ทองคำเนี่ยผมมองแบบนี้นะครับ ผมมองว่ามีสิทธิ์นะครับ ถ้าดอลลาร์ขึ้นไปอีกนิด มีสิทธิ์มาใช้โซนนี้นะครับ ถามว่าทะลุได้ไหม ถ้าทะลุได้จุดยอมของผม SL อยู่ที่ประมาณ 600 จุดนะครับ TP ทำกำไรอยู่ที่ 800 จุด โอ้ คุ้มไหมคุ้มนะครับผม ซึ่งออเดอร์ผมจะรอที่ 1830 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าใครมีความรู้ ถ้าใครถือไว้แล้วนะครับ ได้ออเดอร์แล้ว แล้วมันถึง TP เนี่ย จะแบ่งออกหรือว่าจะรอดูก่อนเนี่ย ถ้ามีความรู้ต้องดู Divergence ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ 1 ชั่วโมงยังไม่เกิด Divergence นะครับ นั่นแสดงว่ายังมีแรงซื้อได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นอีกชุดครับผม เดี๋ยวขึ้นอีกชุด แต่เราไม่ต้องซื้อตามนะครับ ถึงรู้ว่ามันจะขึ้นนะครับ ยังไงก็ต้องรอนะครับ รอให้มันลงมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อย buy ขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นแผน setup ของทองคำของผมวันนี้นะครับ รอ buy ที่ 1830 นะครับ TP 1838 นะครับ SL 1824 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายสำหรับ BTC ก็มองเหมือนเดิม ในเมื่อดอลลาร์มันจะขึ้นเล็กน้อยนั่นแสดงว่าเราก็ต้องมารอซื้อข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำกำไรนะครับ ส่วน BTC มองยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการทำ A B C นะครับ เพื่อนๆจะงงเนาะไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมมองว่านะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นแค่การขึ้น A อยู่นะครับ ขึ้น A เนี่ย ความจริงเกิด Divergence ใน 1 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งส่งสัญญาณว่ามันจะต้องย่อนะครับ ซึ่งผมก็มองแล้วล่ะ ถ้ามันจะต้องย่อดอลลาร์ขึ้นอีกสักพักเราก็ต้องมารอออเดอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มีโซน QM อยู่นะครับ แล้วก็มีโซน demand นะครับ นะครับของ 4 ชั่วโมงคุมอยู่ด้วยโอ้โหก็ว่าสวยเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะรอออเดอร์ที่ 29482 หรือใครจะกลมๆนะครับ 29500 นะครับ TP อยู่ที่ 36,683 นะครับ อยู่ที่กำไรอยู่ที่ 1,000 กว่าจุดนะครับเกือบ 1,200 นะครับแล้วก็ จุดยอมเสียนะครับอยู่ที่ประมาณ850 จุดนะครับประมาณนะเพื่อนนะ แต่ให้มองแบบนี้ว่าการทำ trade setup ของผมเนี่ยผมอยากให้ TP มันเยอะกว่า SL นะครับซึ่งหากเรา win สัก10เรามี10ไม้เรา win 5ไม้เราพลาด5ไม้อย่างน้อยพอร์ตเราก็ยังจะโตขึ้นไปได้นะครับเพื่อนอันนี้พยายามหา setup อยู่นะครับเพื่อนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปตาม 100% นะครับและอีกอย่างอย่าใช้เงินจริงนะมาตามผมนะครับ ผมไม่รับประกันนะครับว่าพอร์ตของคุณจะอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้เป็นแค่ trade setup ที่ผมกำลังจะสร้างขึ้นมานะครับเพื่อนตรงนี้มี QM อยู่นะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะครับผมมองวันนี้นะครับดอลลาร์นะครับมีขึ้นแล้วลงนะครับแล้วก็ BTC นะครับ มีลงแล้วขึ้นรอซื้อจุดออเดอร์นะครับเพื่อไป TP นะครับ แล้วก็ นะครับยูโรนะครับรอลง เพื่อซื้อขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ทองคำรอลงเพื่อซื้อขึ้นเหมือนกันตอนนี้เทรนมันเป็นขาขึ้นนะครับใน time frame 1ชั่วโมงนะครับดังนั้น วันนี้นะครับผมมอง สินทรัพย์แล้วก็ทองคำพวกนี้เป็นขึ้นแล้วก็ดอลลาร์มีสิทธิ์ลงครับผมก็คลิปตึงมีการอธิบายสอดแทรกเข้าไปเล็กน้อยนะครับอย่าลืม mindset ของเรานะครับ ก็จำไว้ว่าเงินจะตามมาทีหลังถ้าเราเก่งหรือว่าเรามี setup ที่ดีของตัวเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนอื่นๆนะครับ ใครอยากจะทำแนวของผมนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับจะลอง test ระบบเองก็ได้นะครับแต่ผมอาจจะเป็นอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคน ได้รู้นะครับว่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ถ้าเราสำเร็จครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในยามทุกคนท้อนะครับคลิปถึงไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ขอบคุณสำหรับที่ทุกคนมาติดตามนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วกระดิ่งก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจ มาดูเทรด setup รายวันนะครับช่วงสายๆของทุกวันเนี่ยก็มาดูผมได้นะครับผมและทุกอย่างไม่ 100% นะวันนี้สวัสดีสำหรับวันที่ฝนชุ่มฉ่ำนะครับ สวัสดีครับผม